พร้อมจะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus แล้วหรือยังครับ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะกำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 20 ตุลาคม 68 นี้ แล้วถ้าเกิดลงช้ามีโอกาสเต็มได้นะครับ แล้วคุณอาจจะพลาดสิทธิ์ได้ในเฟสที่ 1 นี้ครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไร MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ วันนี้ 3 ตุลาคม 68 นะครับ ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษโฆษกรัฐบาล คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับ ถามถึงตัวเลขก่อน ว่าทำไมถึงมีการกำหนดตัวเลขเอาไว้ในกลุ่มประชาชนทั่วไป 20 ล้านคน ซึ่งตัวเลขที่ว่านี้คือตัดในส่วนของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปแล้วด้วยนะครับ แต่ความจริงแล้วคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วตัดบัตรสวัสดิการออกไปแล้วเนี่ยยังไงก็มีมากกว่า 20 ล้านคนแน่นอนครับ ทางโฆษกรัฐบาลบอกผมแบบนี้นะครับ คือกระทรวงการคลังเขามีการไปดูสถิติในอดีตที่ผ่านมา 5 เฟสครับ โดยค่าเฉลี่ยแล้วการที่คนมีสิทธิ์มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมานั้น จะอยู่ที่ประมาณ 50% หรือว่าครึ่งหนึ่งได้ครับ ดังนั้นเองก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้มาทำการลงทะเบียนครับ เขาก็เลยเอาตัวเลขนี้มาเป็นตุ๊กตาตัวตั้งก่อนนะครับ มีการกำหนดตัวเลขเอาไว้อยู่ที่ 20 ล้านคน ก็แบ่งเป็นผู้ที่ยื่นภาษี 11 ล้านคน และคนที่ไม่ได้ยื่นภาษี 9 ล้านคนครับ รวมกันกลายเป็น 20 ล้านคน ผมก็สอบถามท่านโฆษกต่อนะครับ แล้วถ้าเกิดคนมาลงทะเบียนมากกว่า 20 ล้านคนจะเกิดอะไรขึ้น โฆษกก็บอกว่าจะต้องมีการเปิดในเฟสที่ 2 ซึ่งก็จะมีการจัดเตรียมงบประมาณเอาไว้นะครับ แต่แน่นอนครับว่าก็จะไม่ได้พร้อมกับเฟสที่ 1 นี้ครับ ดังนั้นถ้าให้ดีไม่อยากจะพลาดสิทธิ์ของท่านก็ควรจะลงทะเบียนตั้งแต่วันแรกๆเลยครับ 20 ตุลาคม 68 จนถึง 26 ตุลาคม 68 นี้นะครับ ซึ่งการลงทะเบียนจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มอย่างนี้ครับ ใครก็ตามแต่ที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่ 5 มาก่อนเนี่ยท่านเพียงแค่ทำการกดยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นครับ ซึ่งบางท่านอาจจะลบไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาใหม่ครับ แล้วขณะเดียวกันการใช้งานเนี่ยหากสงสัยอะไรเข้าแอปไม่ได้ยืนยันตัวตนไม่ได้เนี่ยให้ไปติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยนะครับ ส่วนกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มที่ไม่ได้มีการไปใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่5เนี่ยท่านจะสามารถลงทะเบียนได้ 3 ช่องทางนะครับ คือแอปพลิเคชันเป๋าตังผ่านเว็บด้วย หรือจะไปติดต่อธนาคารกรุงไทยโดยตรงก็ได้นะครับ แต่ง่ายสุดแน่นอนครับก็เป็นการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นณขณะนี้ท่านดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมารอเอาไว้ได้เลยครับ เพราะว่ายังไงเมื่อถึงการใช้งานเนี่ยวันที่ 29 ตุลาคม 68 เป็นต้นไป ยังไงท่านก็ต้องใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดาวน์โหลดมาเผื่อไว้ก่อน เพื่อเตรียมการลงทะเบียนตั้งแต่ 20 ตุลาคม จนถึง 26 ตุลาคม 68 เอาไว้ได้เลยครับ แล้วถ้าเกิดติดขัดอะไรง่ายสุด ไปสอบถามสาขาธนาคารกรุงไทย ให้เจ้าหน้าที่กรุงไทยเขาช่วยเหลือท่านนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งคำถามสำคัญครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือจะทำยังไงได้บ้าง วิธีการก็คือไปติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยเหมือนกัน เดี๋ยวเขาจะมีการออก QR code มาให้กับเราใช้ในการสแกนซื้อข้าวซื้อของ ซึ่งการติดต่อธนาคารกรุงไทยแน่นอนว่าจะมีการสแกนใบหน้าอยู่ด้วย เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เอาว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างไหมครับ ที่ณขณะนี้มีปัญหาในการโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือการใช้งานยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังก่อนจะเริ่มต้นการลงทะเบียนและการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังตั้งแต่ 20 ตุลาคม 68 นี้ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ